อ่ะมาดูอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้พอดีมีเครื่องเข้ามาเป็น วาย สิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้เป็น ซี พี ยู Qualcomm ทำการปลดล็อกด้วย EDL นะครับ ตัวนี้จุดจัม EDL ก็คือจุดจิ้ม Testpoint นะครับ จิ้ม สอง จุดนี้นะครับ เข้าหากันก็จะ detect port นะครับ มาทำงานกันครับ ด้วย Unlock Tool เราใช้ในโหมดของ ซี พี ยู Qualcomm Qualcomm นั่นแหละครับนะครับไม่ไม่ใช้เป็นฟังก์ชัน vivo นะครับ เราก็มาเลือกของรุ่น ยี่ห้อก่อนนะครับ เป็น vivo นะฮะตรงนี้แล้วก็เป็นโมเดลรุ่นเป็น วาย สิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้ใช้จิ้ม Testpoint ก่อนนะครับ เราเสียบสาย ยู เอส บี ที่ก้นชาร์จเรียบร้อยก่อน แล้วก็ค่อยไปรอจิ้ม Testpoint เสร็จแล้วก็เสียบสายเข้ากับคอมนะครับ จะง่ายและสะดวกในการจิ้ม Testpoint นะครับอ่ะเราเตรียมพร้อมแล้วก็กดเลยครับ จิ้ม Testpoint เสียบสาย ยู เอส บี ที่คอมนะครับ รอสักครู่หนึ่งพอร์ตมันเจอมันจะเด้งเจอนะครับ เป็นโหมด เก้าศูนย์ศูนย์แปด ตัวนี้เป็น วาย สิบเอ็ด นะครับ กับ ซี พี ยู Qualcomm Qualcomm นะฮะ จิ้ม Testpoint จิ้มง่ายๆนะครับ รอสักครู่หนึ่งเสียบสายจิ้ม Testpoint แล้วครับแล้วแล้วก็รอเสียบเข้าคอม จิ้ม Testpoint ก่อนนะครับ เสียบเข้าคอมสักครู่หนึ่งจิ้ม Testpoint ยู เอส บี เสียบก้นชาร์จไว้ แล้วก็รอเสียบที่คอม จิ้ม Testpoint เสียบคอมสักครู่เดียวนะครับ เตรียมสายจัดท่าทางให้เรียบร้อย รอเสียบคอม ถ้ามันเจอพอร์ตมันจะเด้งมาแล้วครับ พอร์ตเด้งเจอ เก้าศูนย์ศูนย์แปด นะครับ ตรงนี้โปรแกรมก็จะทำการวิ่ง run นะครับทำการเคลียร์ค่า เอฟ อาร์ พี Lock Erase เอฟ อาร์ พี User Data ออกแป๊บเดียวนะครับ ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับสำหรับโปรแกรมนี้ ส่วนท่านที่ยังไม่มีโปรแกรมนี้ใช้ก็ทักถามได้นะครับ เปิดใช้โปรแกรมใหม่หรือว่าต่ออายุก็ถามได้นะครับอันนี้ก็คือง่ายๆสำหรับ วาย สิบเอ็ด นะครับ Qualcomm ROM and Solution ideamobileservice เจอกันคลิปหน้านะครับผม